สวัสดีครับนักศึกษาครับก่อนที่นักศึกษานะครับจะได้รับฟังการบรรยายนะครับเกี่ยวกับเนื้อหาของชุดวิชาการบูรณาการการสื่อสารนะครับผมอยากจะขอแนะนำชุดวิชานี้นิดนึงนะครับว่าชุดวิชานี้นะครับจะมีสาระสังเขปยังไงบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับรายละเอียดของชุดวิชานะครับก็จะว่าด้วยหลักการและก็แนวคิดของการบูรณาการนะครับซึ่ง ในเนื้อหานี้จะพูดถึงทฤษฎีทางการสื่อสารนะครับแล้วก็ทฤษฎีอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาหรือส่งเสริม ตลอดจนการพัฒนานะครับสังคมตั้งแต่ระดับชุมชนนะครับองค์กรชุมชนแล้วก็ระดับประเทศชาตินะครับซึ่งในการบูรณาการการสื่อสารนี้นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารเชิงกลยุทธ์นะครับเรื่องของสื่อนะครับเทคโนโลยีการสื่อสารเรื่องของการกำหนดขอบข่ายนะครับการศึกษาเพื่อการสร้างกรอบความคิดการบูรณาการการสื่อสารนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังให้นักศึกษาเนี่ยนะครับได้รู้จักการวิเคราะห์นะครับ การสังเคราะห์การวิพากษ์นะครับประเด็นความรู้ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการบูรณาการการสื่อสารครับผม ทีนี้ในวัตถุประสงค์ของชุดวิชามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีอยู่4ประการหลักๆนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยนะครับได้เข้าใจหลักการและก็แนวคิดนะครับของการบูรณาการการสื่อสารอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของชุดวิชานี้นะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะอยากจะให้นักศึกษาเนี่ยนะครับสามารถบูรณาการแนวคิดต่างๆนะครับเรื่องของทฤษฎีทางการสื่อสารนะครับเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหานะครับการส่งเสริมและการพัฒนาระดับองค์กรชุมชนสังคมและประเทศดังที่กล่าวมานะครับ จากนั้นนะครับก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยนะครับได้สามารถกำหนดขอบข่ายนะครับเรื่องของการศึกษานะครับเรื่องของการสร้างกรอบความคิดนะครับ การบูรณาการด้านการสื่อสารนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือให้นักศึกษาเนี่ยนะครับสามารถมีความคิดนะครับในเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะครับคิดสังเคราะห์คิดวิพากษ์นะครับ ในประเด็นความรู้ต่างๆนะครับในเชิงการบูรณาการนะครับ ในชุดวิชานี้นะครับมีทั้งหมด15หน่วยนะครับ ซึ่งใน15หน่วยนี้นะครับจะขอฉายภาพรวมนะครับของหน่วยต่างๆนะครับคร่าวๆเพื่อให้นักศึกษาได้รู้เป็น concept ก่อนที่จะเข้าไปฟังการบรรยายใน รายการอื่นๆต่อไปนะครับหน่วยที่1นะครับเป็นเรื่องของแนวคิดการบูรณาการการสื่อสารนะครับอันนี้เราก็จะปูพื้นนะครับว่าการบูรณาการการสื่อสารเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการมองภาพรวมนะครับมององค์รวมนะครับซึ่งเราจะมีทฤษฎีแม่แบบนะครับก็คือทฤษฎีการบูรณาการนะครับก็จะคล้ายๆกับทฤษฎีในเรื่องของการสร้างสรรค์นะครับก็คือการคิดนี่จะไม่ยึดติดนะครับในเรื่องของกรอบเดิมๆนะครับก็จะคิดในมิติใหม่ๆนะครับซึ่งการบูรณาการการสื่อสารนี่ก็จะมองลักษณะองค์รวมนะครับแล้วก็มีความสำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องของการดำรงอยู่ของสังคมนะครับตลอดจนความสัมพันธ์กับการดำเนินงานนะครับของภาครัฐหรือภาคเอกชนนะครับตลอดจนภาคประชาชนเองก็ตามนะครับก็จะมีการเชื่อมโยงแล้วก็ประสานประโยชน์กับทุกภาคส่วนนะครับในหน่วยถัดไปนะครับหน่วยที่2เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องของแนวคิดนะครับ ก็จะสืบเนื่องจากหน่วยที่1นะครับก็คือ จะพูดถึงเรื่องของแนวคิดการบูรณาการการสื่อสารใน4ลักษณะนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่การคิดวิเคราะห์นะครับว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับคิดวิพากษ์นะครับคิดสังเคราะห์นะครับแล้วก็คิดสร้างสรรค์นะครับอันนี้นักศึกษาก็จะได้เรียนรู้รายละเอียดต่างๆของการคิดแต่ละแบบว่ามีลักษณะอย่างไรแล้วก็สามารถจะ นำมาใช้ในการบูรณาการการสื่อสารกับศาสตร์อื่นๆได้อย่างไรนะครับ ในหน่วยที่3นะครับอันนี้เราจะเริ่มเฉพาะเข้าไปแล้วนะครับว่าเราจะเริ่มบูรณาการการสื่อสารเนี่ยนะครับกับศาสตร์ต่างๆนะครับหรือองค์ความรู้ต่างๆนะครับในหน่วยที่3นี้จะว่าด้วยเรื่องของการบูรณาการการสื่อสารกับชุมชนนะครับซึ่งลักษณะของชุมชนนี่นะครับก็จะมีลักษณะเป็นพลวัตนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับตามบริบทต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองเองก็ตามนะครับก็จะให้นักศึกษาได้รู้ตรงนี้นะครับก็จะมี เรื่องของการจำแนกชุมชนนะครับให้นักศึกษาได้รู้พื้นฐานก่อนว่าก่อนที่เราจะไปบูรณาการการสื่อสารกับชุมชนนี้เราจะต้องรู้ว่าชุมชนมีกี่ประเภทนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของบทบาทหน้าที่ของการสื่อสารต่อชุมชนนะครับที่มันมีความสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออกนะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดแบบจำลองการสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ ในหน่วยถัดไปนะครับในหน่วยที่4นะครับก็จะเป็นเรื่องของการบูรณาการการสื่อสารกับสิ่งแวดล้อม นะครับแน่นอนทีเดียวนะครับว่าสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยเป็นประเด็นปัญหาทางสังคมรวมถึงประเด็นปัญหาโลกเลยทีเดียวนะครับว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารที่จะมาขับเคลื่อนนะครับให้เกิดการคิดนะครับ การสื่อสารว่าเราทำยังไงถึงจะรักษาโลกของเราไว้ได้นะครับนักศึกษาก็จะรู้ว่า บทบาทของการสื่อสารเนี่ยนะครับก็จะนำไปสู่เรื่องของการสร้างความรู้สร้างทัศนคตินะครับหรือเรื่องของพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็จะมีแนวทางในการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมความรู้ทัศนคตินะครับเรื่องของพฤติกรรมต่างๆนะครับ ทั้งในด้านผู้ส่งสารผู้รับสารนะครับตลอดจนเรื่องของเนื้อหาต่างๆนะครับที่จะต้องทำการสื่อสารให้ทุกคนเนี่ยเกิดความเข้าใจความตระหนักนะครับ ในหน่วยที่5นะครับ ในหน่วยนี้ครับจะว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารกับสุขภาวะนะครับแน่นอนทีเดียวว่าสุขภาพของคนเนี่ยนะครับในยุคของการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราเคยชินกับ การดูแลสุขภาพในลักษณะที่เป็นการรักษา นะครับแต่การสื่อสารในปัจจุบันนี้นะครับจะเน้นในเรื่องของการรักษาเนี่ยจะกลับด้านมาเป็นเรื่องของการป้องกันมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น เราทำอย่างไรนะครับถึงจะทำให้การสื่อสารนี่นะครับมีบทบาทนะครับในการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยเกิดความรู้ความตระหนักนะครับแล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของสุขภาพนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราใช้การสื่อสารนี้เข้าไปขับเคลื่อนเนี่ยนะครับเราจะช่วยลดภาวะต่างๆของรัฐนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาค่าพยาบาลเนี่ยนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของสุขภาพเนี่ยจะส่งเสริมสุขภาพโดยเฉพาะในสังคมที่เป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับที่จะต้อง ดูแลรักษาสุขภาพนี้นะครับในเรื่องของการ ดูแลสุขภาพนี้ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการ บูรณาการการสื่อสาร เพื่อให้ประชาชนเกิดความตระหนักรู้นะครับ ในหน่วยถัดไปนะครับหน่วยที่6นะครับจะว่าด้วยเรื่องของ การบูรณาการการสื่อสารกับพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรม แน่นอนทีเดียวนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะนับถือพุทธศาสนานะครับเราจะมองมิติของพุทธศาสนานะครับในเรื่องของการร่วมสร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับโลกฆราวาส ในขณะเดียวกันเราก็จะมองในด้านกลับกันนะครับก็คือมองในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยจะสร้างความเข้มแข็งให้กับโลกทางศาสนาได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเอาการสื่อสารเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของ การศาสนานะครับรวมไปถึงเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการสื่อสารที่จะทำให้คนเกิดความรู้สึก มีความสุขนะครับความสบายใจนะครับในสังคมนะครับ หน่วยถัดไปนะครับหน่วยที่7นะครับอันนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารกับการเมืองและก็ความมั่นคงของรัฐนะครับซึ่งในตรงนี้นะครับเราจะว่าด้วยเรื่องของแนวคิดทางการเมืองนะครับนักศึกษาจะได้รู้ว่าการเมืองเนี่ยนะครับมันต่างจากความมั่นคงยังไงนะครับการเมืองคือกระบวนการจัดสรรทรัพยากรนะครับที่มีคุณค่านะครับผ่านการใช้อำนาจส่วนความมั่นคงนะครับก็คือการปกป้องพิทักษ์รัฐนะครับให้รอดพ้นจากภัยคุกคามทั้งหลายทั้งปวงนะครับ มันมีความสำคัญยังไงนะครับในฐานะที่เราอยู่ในสังคมเนี่ยนะครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเรื่องของการเมืองเรื่องของความมั่นคงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญในฐานะความเป็นชาตินะครับนักศึกษาก็จะได้รู้ว่าเวลาเราจะทำการสื่อสารนะครับเรื่องของการเมืองกับเรื่องของสังคม เรื่องของการเมืองกับเรื่องของความมั่นคงเนี่ยนะครับเราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับก็จะได้หลักคิดจากตรงนี้ไปนะครับ หน่วยที่8นะครับก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารกับการบูรณาการการสื่อสารกับการเกษตรนะครับอันนี้ก็จะ มองคล้ายๆกับการศาสนานะครับว่า โดยส่วนใหญ่ประชากรส่วนใหญ่หรือสังคมส่วนใหญ่ของประเทศเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับก็จะมี การมองนะครับว่า เราจะเอาการสื่อสารเนี่ยเข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนเรื่องของการเกษตรได้อย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาความยั่งยืนนะครับอันนี้ก็จะเอาเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมาช่วยนะครับในการเผยแพร่นะครับทั้งประเด็นสารนะครับต่างๆที่จะทำให้เกิด กลุ่มเป้าหมายนี้เกิดความเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างถูกวิธีนะครับ ถัดไปนะครับหน่วยที่9นะครับ ในหน่วยนี้นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของการบูรณาการการสื่อสารกับการศึกษานะครับก็ จะปูพื้นนะครับให้นักศึกษาเนี่ยได้ทราบเรื่องของแนวคิดของการศึกษาของประเทศเราว่า มันมีระบบการศึกษายังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในระบบเองนะครับการศึกษานอกระบบโรงเรียนหรือการศึกษาตามอัธยาศัยซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ กระแสสังคมโลกรวมถึงกระแสของประเทศไทยเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการศึกษาให้ความสำคัญกับการศึกษาตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นการศึกษาตลอดชีวิตนี่แหละครับจะเป็นกลไกสำคัญในเรื่องของการพัฒนาคนในสังคมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราเอาการสื่อสารเข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนทำให้คนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาตลอดชีวิตนี่นะครับก็จะทำให้เกิดการพัฒนาพลเมืองของประเทศได้อย่างดีนะครับ ในหน่วยถัดไปนะครับหน่วยที่10นะครับอันนี้จะว่าด้วยเรื่องของการสื่อสาร การบูรณาการการสื่อสารกับวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งวิทยาศาสตร์นี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับแล้วก็ สำหรับบ้านเราโดยเฉพาะในเรื่องของการบูรณาการการสื่อสาร วิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับถือว่า เพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นน้องใหม่เลยทีเดียวนะครับในราว50 ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของทำอย่างไรนะครับจะทำให้ เมื่อพูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยคนจะเข้าใจได้ง่ายนะครับไม่เป็นยาขมสำหรับใครอีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะ มีการให้ความรู้กับนักศึกษานะครับว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเวลาเราจะทำการสื่อสารไปให้คนทั่วไปได้รู้เนี่ยจะต้องมีวิธีการยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการสื่อสาร วิทยาศาสตร์นะครับ ในหน่วยที่11นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของโลกาภิวัตน์นะครับเราผ่านกระแสในยุคของโลกาภิวัตน์มาพอสมควรนะครับแต่หลายๆ ครั้งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าโลกาภิวัตน์คืออะไรนะครับโลกาภิวัตน์ก็คือเรื่องของโลกใบใหม่นะครับแบบเสรีนิยมนะครับแล้วก็ระบอบประชาธิปไตยนะครับแต่ถูกครอบงำโดยบริษัทข้ามชาตินะครับอันนี้ก็จะทำ เป็นการมองในมิติของการสื่อสารนะครับ มันทำให้เกิดการไหลเวียนทางวัฒนธรรมทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับมันมีโลกาภิวัตน์เนี่ย เราจะได้รู้เท่าทันว่าสิ่งที่มันไหลเวียนไปทั่วโลกเนี่ยนะครับเราจะต้องตั้งรับมันยังไงเราจะใช้ประโยชน์จาก โลกาภิวัตน์ได้อย่างไรนะครับ ถัดไปนะครับในหน่วยที่12นะครับก็จะเป็นเรื่องของการบูรณาการการสื่อสารกับนวัตกรรม แล้วก็สื่อใหม่นะครับอันนี้เราอยู่ในยุคร่วมสมัยกับสื่อใหม่นะครับเราจะเห็นว่าสื่อใหม่เนี่ยเข้ามามีบทบาทอย่างมากนะครับ ในยุคสังคมปัจจุบัน แล้วก็หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับสื่อใหม่นะครับเราจะมองในเรื่องของสื่อใหม่เนี่ยเป็นช่องทางในการ สื่อสารสมัยใหม่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะครับมาใช้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ มีลักษณะที่สำคัญก็คือการเกิดปฏิสัมพันธ์อย่างทันทีนะครับซึ่งการบูรณาการการสื่อสาร กับนวัตกรรมและก็สื่อใหม่นี่ครับก็จะมองในมิติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมนะครับแล้วก็ด้านอื่นๆนะครับ หน่วยที่ 13นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของการบูรณาการการสื่อสารกับอุตสาหกรรมสื่อสารมวลชนนะครับอันนี้ก็แทบจะแยกกันไม่ออกนะครับว่า เมื่อพูดถึงการสื่อสารแล้วเราพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมสื่อสารมวลชนเนี่ยยังไงนะครับแต่เราจะมองในมิติของการเป็นอุตสาหกรรมสื่อสารมวลชนนะครับที่เน้นมิติเชิงเศรษฐกิจนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์สาธารณะนะครับซึ่งมันมีแบบจำลองนะครับ ทางการสื่อสาร อุตสาหกรรมการสื่อสารมวลชนเนี่ยนะครับก็คือมิติ ในเรื่องของการตลาดแล้วก็มิติแบบจำลองเชิงพื้นที่สาธารณะนะครับอันนี้นักศึกษาก็จะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับถ้าหากว่านักศึกษา ได้เข้าไปศึกษาแล้วนะครับหน่วยที่14นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของ การบูรณาการการสื่อสารกับองค์กรนะครับองค์กรเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นระบบทางสังคมระบบหนึ่งนะครับที่มันมีบทบาทต่างๆนะครับมีปทัสถานนะครับมีค่านิยมนะครับแล้วก็มันจะมีความสำคัญหลายๆด้านทีเดียวนะครับซึ่งในการบูรณาการการสื่อสาร กับ องค์กรนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการบูรณาการการสื่อสารทั้งภายในและก็ภายนอกองค์กรนะครับซึ่งนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้รายละเอียดตรงนี้จากวิทยากรถัดไปนะครับแล้วก็ โดยสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการบูรณาการการสื่อสารกับการตลาดนะครับก็จะมองว่า เมื่อเราเอาการสื่อสารไปใช้ในการตลาดแล้วนี่นะครับมันจะมีกระบวนการยังไงบ้างนะครับมันจะมีแนวคิดยังไงนะครับแล้วก็จะมีวิธีการทำการสื่อสารอย่างไรบ้างนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ทางการตลาดนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือ15หน่วยนะครับที่เป็นภาพรวมคร่าวๆที่จะให้นักศึกษาได้ทราบก่อนนะครับก่อนที่จะไปลงรายละเอียดในแต่ละหน่วยถัดไปนะครับ สำหรับกิจกรรมการเรียนในชุดวิชานี้นะครับก็จะ เหมือนกับชุดวิชาอื่นนะครับก็จะประกอบด้วยการสัมมนาเสริมแล้วก็การสัมมนาเข้มนะครับซึ่งการเรียนทั้งหมดนี้นะครับก็จะผ่านระบบ MS Team นะครับนักศึกษาก็สามารถเรียนได้จากที่บ้านหรือจากที่สะดวกของตัวเองนะครับ ในส่วนของคะแนนเก็บนะครับในกิจกรรมการสัมมนาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสัมมนาเสริมหรือสัมมนาเข้มเองก็ตามเนี่ยนะครับจะเก็บที่60%หรือ 60% นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับอีก 40% ก็คือการสอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับนักศึกษาจะเห็นว่าทั้ง15หน่วยนะครับใน1ภาคการศึกษาเนี่ยเรามี16สัปดาห์เพราะฉะนั้นเนี่ยใน15หน่วยนะครับก็คือ15สัปดาห์สัปดาห์ที่16คือสัปดาห์ของการสอบนะครับก็ขอให้นักศึกษานะครับได้ใช้เวลานะครับจากการเรียนนะครับ จากเอกสารการสอนนะครับใน15หน่วยหน่วยละ1สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับก็ค่อยๆทยอยอ่านไปนะครับถ้าหากว่าอยากฟังจากวิทยากรนะครับก็สามารถฟังได้จากรายการโทรทัศน์นี้นะครับผมครับ